อยากเก่งให้ทำแบบนี้ค่ะหลายๆคนนะคะ วันนี้นะคะ เรายังมีความรู้สึกว่าเรายังตัวเล็กตัวน้อยนะคะทำไมเราถึงไม่เก่งเหมือนคนอื่นทำไมคนนั้นก็ทำแบบนี้ได้ คนนี้ก็ทำแบบนี้ได้นะคะ วันนี้โค้ชเจี๊ยบมาให้ 3 เคล็ดลับที่เราจะกลายเป็นคนเก่งนะคะได้มากกว่าในตัวเราในปัจจุบันนี้นะคะ เคล็ดลับที่1นะคะ ทุกอย่างนะคะไม่ว่า เราจะทำอะไรนะคะ ไม่ว่ามันจะสำเร็จมากหรือสำเร็จน้อยนะคะ ให้เราบอกตัวเองแบบนี้ค่ะ yes yes เธอนี่มันยอดเยี่ยม เธอนี่มันสุดยอด เธอนี่มันโอ้โห ปังปังปังนะคะเธอนี่มัน เป็นอะไรเกินความคาดหมายเกินความคาดฝันนะคะ ให้เราบอกตัวเองแบบนี้ค่ะ เราทำอะไรได้นะคะ ต้องฝึกชื่นชมตัวเอง ต้องฝึกให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ฝึกนะฝึกพูดนะคะในสิ่งที่เราทำสำเร็จไปแล้วนะคะ อย่าลืม yes yes นะคะ อย่างที่สองค่ะ ให้เราเขียนค่ะ ให้เราเขียนทุกความสำเร็จตั้งแต่เราเกิดมาเลยค่ะ เท่าที่เราจำได้นะคะ เราทำอะไรสำเร็จมาแล้วบ้างนะคะ ให้เราเขียนเลยค่ะ เขียนทุกความสำเร็จที่เราผ่านมาไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะเล็กน้อยขนาดไหนนะคะ เพราะการที่เราได้เขียนนะคะ เราได้อ่านนะคะ มันเป็นการเติมเนาะ มันเป็นการเติมน้ำนะคะ เติมน้ำดีเข้าไปในร่างกายของเรา เพราะที่ผ่านมานะคะ เราอาจจะโดนน้ำเสียนะคะ จากข่าวจากเหตุการณ์ต่างๆ จากคนนู้นคนนี้มาใส่ข้อมูลให้เรานะคะ มันจะทำให้เกิดน้ำเสีย แต่วิธีการเขียนวิธีการที่เราบอกกับตัวเองนะคะ มันเป็นการเติมน้ำดีเข้าไปนะคะ เติมน้ำดีเข้าไปนะคะ พอเราทำสำเร็จอะไรได้นะคะ เราจะรู้เลยว่า โอ้โห ฉันนี่มันไม่ใช่คนธรรมดานะ ฉันก็มีความสำเร็จอะไรตั้งเยอะแยะมากมายนะคะ อย่างที่3ค่ะ อย่างที่3นะคะ ให้เราเลือกไอดอลสักหนึ่งคนค่ะ ที่เราอยากเป็นเหมือนเขานะคะ แล้วให้เรานะคะ ลองเขียนนะคะ เขียนข้อความหรือเขียนจดหมายนะคะ ยุคนี้มีเขียนจดหมายไหมคะ หรือส่งเป็นเมลนะคะ หรือส่งเป็นข้อความนะคะ ไปหาคนนั้นนะคะ เขาอาจจะอ่านเขาอาจจะเป็นคนที่เรารู้จัก หรือเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เรารู้จักก็ได้นะคะ ว่าเราชื่นชมเขาแบบไหน ชื่นชมเราชอบเขาแบบไหนนะคะ เขียนไปให้หมดเลยนะคะ เพราะอะไรที่เราชอบ เราจะสามารถเป็นแบบนั้นได้ค่ะ อะไรที่เราชอบอะไรที่เราชื่นชมนะคะ เราจะสามารถเป็นแบบนั้นได้นะคะ ก็นำเทคนิคดีๆนะคะ จากโค้ชเจี๊ยบไปใช้นะคะ วันนี้รักมากมายสไตล์โค้ชเจี๊ยบค่ะ